ยังว่าย่างไปบิณฑบาตยามมื้อเช้า ตอนเช้าๆหกโมงสิบนาที ตีละครั้งแล้วย่างเข้าไปบิณฑบาตไปจอดรถไว้ข้างทาง ย่างขวางทางไปสิเข้าหมู่บ้าน เผอิญไปเหยียบงู งูกัด ตกใจ เอ่อตัวซ้ำนิ้วก้อยนี่ล่ะ ก็คิดว่างูกัด เขาก็บ่รู้ว่างูพิษบ่มีพิษ เลือดไหลออกแดงจึ่งครึ่งเต็มโปรตีนมันกัดหม่องกกเงาอ่าโปรตีนพอดี ถึงเอ็นพอดี ย่างไปบิณฑบาตได้สองหลังสามหลังให้ไม่ออกเบิ่งก็ว่าเลือดไหลออก ก็ว่ามันสิบ่มีพิษแหม พอแต่ไปหลังที่สามที่สี่ท่านล่ะพิษตีขึ้นบานโอ้ยขามึน ทกขาก็บ่ออกมันนี่จังไปได้ปวดหนักเข้าบาดนี้แม่ใหญ่นั่งลงกับหม่อง เออเจนพอออกได้มา เอ่อ พอออกได้มาเอา ขึ้นรถไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาล หนองบัวลำพู หกโมงยี่สิบนาที พยาบาลเขาก็วัดแก้แก้เสียกออกที่รัดไว้มาล้างแผลล้างหยังให้แล้ว แล้วไปนั่งซื่อๆแล้วบ่เฮ็ดหยังวะนี่ อาตมาปวดหลายปวดขึ้นฮอด หัวเข่าปวดขึ้นมาฮอดกกขาปวดขึ้นฮอดสมองบาด อาตมาเจนให้ปวดหลายบอกหมอหมอบ่ฉีดยาให้ติ พยาบาลว่ารอให้หมอมาตรวจก่อนสามโมงเช้าหมอจังสิมาว่าซั่น ตายกูตายว่ามันปวดหลายนะปวดหลายดี จนให้อาตมาจนให้บ่เคยให้ก็ให้มันปวดหลาย ออกมาหาท่ายกไปไปไปพาไปมองไม้เนี่ยมันปวดหลายอีดีมันสิตายในขาจังในติ่งก็บ่ได้ได้ขา ก็เลยมาโรงพยาบาลเอกชน มาโรงพยาบาลหมอวีรพงษ์ เอ่อวีรพล โรงพยาบาลเอกชนพอแต่คุณหมอเห็นเขาจับยัดขึ้นเตียงเลย เข้าน้ำเกลือฉีดยาแก้ปวด เอ่อเข้ายาฆ่าเชื้อ เอ่อเข้ายาแก้อักเสบเข้าไว้ก่อน เริ่มต้นไว้ก่อนเจาะเลือดไปตรวจ เขาก็ฮู้ว่าที่งูกัดนี่มีพิษ เขาจึงฉีดเซรุ่มให้ โอ้ยตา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 ยหมอเขาว่าคันว่าซ่าอีกชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนี่อาจสิได้ตัดขาว่าซั่น เพราะพิษมันซ่าไปเบิด เมื่อคืนว่าแล้วถ้าเฮารออยู่โรงพยาบาลใหญ่ งูกัดตั้งแต่หกโมงยี่สิบนาที บัดนี้ซัวหมอใหญ่สามโมงเช้าหมอใหญ่จังสิมาตรวจจังสิมาฉีดยาให้เฮา อาตมาแล้วมาคิดย้อนว่าถ้าอาตมารอหมอหันตายแท้ๆยังได้ก็ตายแท้ๆคันบ่ตายก็สิเสียขาตัดขาเลย ไปเช็คเมื่อเราเป็นงูเผาที่มีพิษแต่ว่ามันตัวน้อยที่ซื้องูเผาตัวซ้ำนี่ก้อย นะตัวซ้ำนี่ก้อยมันตัวน้อย อาตมาถึงรอดตายเลย ปาดมาคิดมึงย้อนหลังแล้ว อันหมออันเฮานี่ก็โพดโพที่หมอก็ได้ สามโมงจังสิมาตรวจคนไข้ แม้นว่าเฮาสิเข้าห้องฉุกเฉินปานใดก็แล้วแต่ เออ ตายตายตายอาตมาบอกหมออาตมาปวดแห้งแท้ปวดแห้งเลยอาตมานั่งไห้ได้นั่งไห้น้ำตาไหลแล้วมันปวดไหลนะยายขึ้นสมองพุ่นแม่ ตานี่ก็ไล่เลี้ยวบ่เห็นหยังเลยหูนี่ก็อื้อไปเบิดมันปวด ปวดชนิดแบบที่ว่าให้ก็อีหยังหุ่นแม่ อาตมาเลยมาหาทายกทายกได้พาไปหาโรงพยาบาลเอกชน ไปหาโรงพยาบาลเอกชนเขาก็จับขึ้นเตียงได้เขาฉีดวานฉีดยาแก้ปวดแก้ปวดฉีดคาซอกคาเสียฉีดยาต่อต้านพิษไว้ก่อนเลย พิษถือเขาว่ากันหมอเขาว่าจังซี่ราคาเท่าไรค่อยว่ากัน อ่า โอ้พิษงูนี่มันอันตรายอีหลีเที่ยมันสิเป็นครับคุณโยมอาตมาก็เพิ่งจะพ้อ เกิดมาก็บ่เคยถูกงูกัดงูตอดจักเที่ย อาตมาไปบิณฑบาตย่างข้ามทางเป็นป่าหญ้าอ้อยเฮาก็บ่ฮู้จักว่ามันอยู่หั่นเฮาย่างไปเหยียบพอดีนะยาย เออหญ้าสีหกแหน่จักหน่อยหมดนะทางเฮาข้ามพอดีจังซี่นะ ปกติก็ข้ามซุมื้อก็บ่เป็นหยังสินะ เออบัดนี้ได้ข้ามไปไปเหยียบมันได้กัดตบตบตบโดนนะ เช็คมึงแล้วมันงูเผา งูเผาสีเทา พิษก็ถือว่าร้ายแรงอยู่แต่ว่ามันตัวน้อยซื่อๆแล้วบัดนี้ก็เฮาก็ไปโรงพยาบาลท่าน คันไปว่าท่านอาจสิเสียขาเขาว่าแต่ปานนั้นขาก็ไข้อยู่ขาอาตมาก็บวม นอนอยู่โรงพยาบาลมื้อหนึ่งกับคืนหนึ่งโรงพยาบาลเอกชนค่าใช้จ่ายมันหลายเบิดหมื่นสี่ อ่าเบิดหมื่นสี่ก็ยาอาตมาก็บ่เสียดายดอกเพราะว่ามันช่วยชีวิตเฮาได้ ถ้าเฮาไปโรงพยาบาลใหญ่ก็จักสิเป็นจังไดจักสิได้เป็นคนมานั่งเว้าอยู่นี่บ่สิได้เป็นผีก็บ่จัก แต่ไม่ได้เป็นคนก็สิบ่สมบูรณ์เพราะว่ามันมันดำมันแหล่เขาเบิดเด้ มันดำมันแหล่เขาเบิดครับคุณโยม เออดำแหล่เขาเบิดเลยอาตมาทรทุกข์ทรมานหลาย มันปวดหลายอีหลีเด้พิษงู ปวด อาตมาโอ้ยรอดตายมาได้ พิษนี่ถือว่าปวดที่สุดถือตีถือฟันก็ยังบ่ปวดเท่างูกัด อาตมาจึงไห้เลยว่าไป พยาบาลกันโรงพยาบาลกันนั่งเบื้องหน้าอาตมาที่ซื้อมีแต่ว่าอดเอาหลวงพ่ออดเอาที่อดทนหน่อยสิมีแต่ว่าอดทนหน่อย ที่อดทนจังไดพิษงูก็คักมันบ่แม่นแนวอื่น สิเฮาอดทนตั้งแต่หกโมงยี่สิบนาทีไปฮอดสามโมงเช้าเฮ็ดจังได เออมันปวดขึ้นกกขาเราปวดขึ้นมะเงาขาปวดขึ้นฮอดสมองเบิดตนเบิดโตตาก็ไล่หูก็อื้อเลียวบ่เห็นผู้ใดแม่ ปากก็แห้งเข้าคอก็แห้งเข้าแม่หันใจก็สิบ่ออกแม่ หมอก็ยังนั่งเล่นเกมเซ้ย บ่มีว่าสิหาหวานหายาเจ็บปวดเจ็บปวดแม่เฮากินน้ำซ่าบ่มีเลยแม่ อาตมาว่าคิดมึงแล้วหมอโรงพยาบาลก็ได้ก็บ่ได้โทษดอกอันว่าอยู่นี่บ่ได้โทษดอก แต่ว่ามันสิเบิ่งคนไข้แบบใดซะเด้ถ้าลักษณะแบบนี้คนไข้มีแต่ตายอย่างเดียวกันเป็นลักษณะแบบนี้ อาตมาก็เลยว่าโอ้ยชีวิตคนเฮานี่มันบ่แน่ต้องฝากไว้นำหมอนำพยาบาลนี่ก็ได้ ผู้เขาดีก็ดีอยู่ผู้เขาบ่ดีก็จังซี่ล่ะ มันยากหลาย นี่อาตมาก็ถือว่ารอดตายก็เลยบ่บอกให้คุณพ่อคุณแม่ฟังสนุกว่า